รีวิวสักคิ้วและปากครั้งแรกในชีวิต
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เมย์จะมารีวิวการสักคิ้วและปากครั้งแรกของเมย์กัน
ซึ่งร้านที่เมย์เลือกมาทำในครั้งนี้นะคะ ก็คือ Taetae Makeup Eyebrow Studio ค่ะ
ร้านจะอยู่แถวรัชดา สิบแปด นะคะ เดินทางได้ง่ายมาก
บรรยากาศในร้านน่ารักมาก นั่งรอสักพักพี่ๆพนักงานก็จะเอาน้ำมาเสิร์ฟให้ทานระหว่างรอค่ะ
จากนั้นก็แปะยาชาและนั่งรออีกประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะ
ซึ่งปัญหาหลักๆที่เมย์เลือกมาสักคิ้วกับปากนะคะ เพราะว่าเมย์เขียนคิ้วไม่เป็นค่ะทุกคน
แล้วก็ยังมีขนคิ้วที่แหว่งบริเวณที่เป็นแผลเป็นด้วย
ส่วนปากก็คือเมย์อยากตื่นมาแล้วสวยปากไม่ซีดค่ะ ก็เลยเลือกมาทำ
พอยาชาครบอาจารย์ก็จะมาวาดทรงคิ้วให้ก่อนสักนะคะ
ซึ่งอาจารย์ก็จะมีการสอบถามอยู่ตลอดค่ะว่าพอใจไหมใหญ่ไปหรือเปล่าอยากเพิ่มเติมตรงไหนไหม ซึ่งถ้าเราพอใจแล้วก็จะสามารถเริ่มสักกันได้เลยค่ะ ระหว่างรอก็แปะยาชาที่ปากไปด้วยเลย ถึงขั้นตอนการสักแล้ว อาจารย์มือเบามากทุกคน จากที่เมย์เคยลังเลกลัวเข็มนะคะ มาสักที่นี่คือหายห่วงเลย เพราะอาจารย์มือเบาและไม่รู้สึกเจ็บเลยค่ะ
เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ อาจารย์สักสวยมาก ลายเส้นชัดคมสุดๆเลยค่ะ
และอาจารย์ยังเลือกสีน้ำตาลในการสักให้เมย์นะคะ เพราะว่าเมย์เป็นคนผิวขาวค่ะ ถ้าสักสีดำอาจารย์กลัวว่าน่าจะดุด้วยค่ะ
ส่วนปากนะคะ เมย์เลือกสีโทนชมพูพีชค่ะ เพราะว่าสีน่ารักน่ารักใสๆดีเหมาะกับเมย์ด้วย ระหว่างที่สักปากนะคะ ก็คือไม่เจ็บเหมือนกันค่ะ ทุกคนชิลมาก สามารถนอนหลับรอความสวยได้เลย
แถมอาจารย์สักละเอียดมากนะคะ ทุกคนจุดไหนไม่ติดเนี่ย อาจารย์ก็จะสักย้ำๆให้ค่ะ ประทับใจมาก
และนี่คือผลลัพธ์ค่ะทุกคนมันสวยมาก
คือ
ผลลัพธ์ที่ออกมามันสวยถูกใจเมย์มากอะทุกคน
ใครที่กำลังลังเลอยู่ว่าจะสักหรือไม่สักดีเนี่ย เมย์บอกเลยค่ะ ทุกคนว่ามันคุ้มมาก
หรือใครที่ชอบคิ้วลายเส้นแบบเมย์นะคะ สามารถทักหาร้าน Taetae Makeup Eyebrow Studio ได้เลยค่ะ
ซึ่งช่วงนี้โปรโมชั่นเขาเยอะมาก
สามารถทักถามร้านได้เลยนะคะ